ไปดูเรื่องของทุเรียนกันบ้างค่ะ ซึ่งอดีตนายทหารนะคะผู้ผันตัวมาประกอบธุรกิจครอบครัว สู่การสร้างสวนทุเรียนขนาดใหญ่นะคะในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ เพื่อเป็นแหล่งอาหารและก็แหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตร รองรับงานมหกรรมพืชสวนโลกอุดรธานี 2569 ตั้งเป้านะคะปลูกทุเรียน 10,000 ต้นค่ะ ที่สวนจีดาภาบ้านหินหาวค่ะ ตำบลเวียงคำ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นสวนทุเรียนของนายศักดิ์ชายพรหมโทค่ะ ผู้ทรงคุณวุฒิสมาชิกวุฒิสภาเกษตรค่ะแห่งชาติ ผู้แทนเกษตรกรนะคะในคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรค่ะ ได้จัดให้มีพิธีขอขมาขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางค่ะ เจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยในการปลูกสร้างสิ่งต่างๆในพื้นที่บอกกล่าวแม่ธรณีในการปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร และพิธีปลูกต้นทุเรียนปฐมฤกษ์ค่ะ
ซึ่งนายสุรศักดิ์อักษรกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่าจังหวัดอุดรธานีนะครับได้เตรียมความพร้อมรองรับการเป็นเจ้าภาพการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกปี 2569 ในทุกๆด้านโดยเฉพาะด้านพืชอาหารที่จะรองรับประชาชนและก็นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมีนาคม 2570 นะครับช่วงของการเปิดงานมหกรรมพืชสวนโลกอย่างเป็นทางการ ซึ่งนอกจากประชาชนนักท่องเที่ยวจะได้รับประทานอาหารและผลไม้ที่ปลูกในพื้นที่แล้วยังสามารถเรียนรู้ด้านเกษตรเพื่อนำไปต่อยอดในการทำงานสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้และเป็นการขยายโอกาสที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นครัวของโลกได้อีกทางหนึ่งด้วย
ค่ะนายศักดิ์ชายพรหมโทค่ะผู้ทรงคุณวุฒิสภาเกษตรกรแห่งชาติ ผู้แทนเกษตรกรค่ะในคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร กล่าวว่าได้จ้างนักวิชาการนะคะมาทำสวนทุเรียนค่ะเพื่อที่จะรองรับพืชสวนโลก และตั้งเป้าส่งออกไปยังจำหน่ายประเทศจีนค่ะ ซึ่งตนนะคะก็ได้มีโอกาสเนี่ยไปสำรวจตลาดที่ประเทศจีนแล้ว แล้วก็มีการเสนอราคาในเบื้องต้นกับผู้ค้าค่ะ โดยในการเสนอราคาผลไม้ที่จะส่งออกในคราวนั้นนะคะก็มีทุเรียน มีมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ ลิ้นจี่จากจังหวัดนครพนม และได้มีการสั่งสินค้าเข้ามาวันละ 1 ตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับไปยังผู้สั่งซื้อว่าณปัจจุบันนะคะอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการและก็การขออนุญาตค่ะ ซึ่งก็จะมีการดำเนินการในเร็ววันนี้ค่ะ
ก็ทุเรียนนี่คือถือเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจนะครับแน่นอนว่าทางประเทศจีนเนี่ยชื่นชอบเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถึงฤดูทุเรียนที่ไรนี้คือส่งออกได้เป็นตันๆเป็นหลายๆพันตัน
ถือว่าเขาก็ชอบทานเหมือนบ้านเรานะคะพี่อุ้ย
ครับ เราเองก็ชอบทานครับ
<laughs>